สวัสดีครับ ผมแบงค์-สุภกฤษครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดขายครับ ขอแค่ดูคลิปนี้จนจบ คุณจะรู้วิธีการเลยว่าจะต้องเพิ่มยอดขายสินค้าของคุณได้อย่างไร คุณรู้ไหมครับ แท้จริงแล้วนั้นคนไม่ชอบถูกขายแต่คนชอบการซื้อครับ บางครั้งสินค้าคุณร้านค้าคุณทำอะไรมาตั้งหลายอย่าง แต่ขายไม่ได้ แต่ในขณะที่ร้านบางร้านเนี่ยไกลแค่ไหนคนก็ยังขับรถไปซื้อครับ แม้กระทั่งไปต่างประเทศคนก็ยังไป เพราะเขารู้วิธีครับ และนี่คือ 5 เหตุผลครับทำไมคุณยังปิดการขายไม่ได้ เหตุผลข้อแรกครับคือ money หรือว่าเงินครับ ลูกค้ามาบอกคุณว่าของคุณแพงเกินไป หรือว่าฉันไม่มีเงินซื้อหรอก แท้จริงแล้วนี่ไม่ใช่เหตุผลที่แท้จริงครับผลที่แท้จริงมันคือคุณค่าครับ คุณยังไม่สามารถ present คุณค่าได้มากเพียงพอ ให้ลูกค้ารู้สึกว่าคุ้มที่จะซื้อครับ สินค้าคุณไม่ใช่สินค้าที่แพงที่สุดในตลาดครับ ยังมีสินค้าแบบเดียวกันที่ราคาแพงกว่าคุณและลูกค้าเต็มใจจะจ่ายได้อีก เพราะเขาสามารถ present คุณค่าได้มากเพียงพอให้ลูกค้าอยากจะซื้อครับ ข้อ 2 คือเวลาครับ ลูกค้าบอกไม่มีเวลาให้จะใช้หรอก ไม่มีเวลาให้จะมาฟัง ไม่มีเวลาให้จะมาซื้อของคุณ แท้จริงแล้วเวลาก็ไม่ใช่เหตุผลที่แท้จริงครับเหตุผลที่แท้จริงคือประโยชน์ครับ คุณยังไม่สามารถ present ประโยชน์ได้มากเพียงพอ ให้ลูกค้าอยากจะซื้อครับ ข้อ 3 คือ need หรือความต้องการครับ ฉันยังไม่ต้องการหรอก ฉันยังไม่ต้องการมันนะครับ แท้จริงแล้วเพราะคุณยังไม่สามารถที่จะขุดลึกเข้าไปในลูกค้า และสามารถดึงความต้องการให้มันโดดเด่นในหัวใจลูกค้าได้ครับ เพราะลูกค้านั้นยังไม่เข้าใจว่าตัวเองนั้นต้องการอะไร หน้าที่ของคุณในฐานะผู้ขายคือ คุณจะต้องชี้ให้ลูกค้าเห็นว่าสิ่งที่ลูกค้าต้องการเนี่ยคือสินค้าชิ้นนี้เท่านั้นครับ และข้อที่ 4 ครับ ถ้าคุณทำ3ข้อแรกมาครบ แต่คุณสอบตกข้อที่ 4 ครับ คุณจะเจอคำตอบที่ว่าสินค้าก็ดีนะ แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้ ถ้าคุณยังไม่สามารถสร้างความ urgent หรือว่าความเร่งด่วนให้เขาได้ แท้จริงแล้วหลักการขายเนี่ยนะครับ มันมาจากเหตุผล 2 อย่างครับ 1 คุณต้องสร้างความต้องการถึงประโยชน์อันเกิดจากสินค้านั้นให้กับลูกค้าได้ 2 คุณจะต้องบอกว่าการไม่ซื้อสินค้าตรงนี้เขาจะเสียประโยชน์อะไรบ้าง และถ้าเกิดการเสียประโยชน์นั้นมันมากเพียงพอ มันจะเกิดความ urgent นะครับ หรือความเร่งด่วนเขาก็จะตัดสินใจซื้อสินค้าคุณตอนนี้เลย เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาบอกว่ายังไม่ใช่ตอนนี้ แล้วเขาหันหลังให้กับร้านค้าหรือสินค้าคุณแล้วเนี่ย มีคนอื่นครับที่เขามีความสามารถที่จะสร้างความเร่งด่วนให้กับสินค้าของตัวคนคนนั้นเองได้ และก็จะดึงเงินจากกระเป๋าลูกค้าจนเขาไม่ได้หันกลับมาเพื่อจะซื้อสินค้าของคุณครับ และข้อ 5 ครับคือ trust ครับ ถ้าคุณไม่สามารถสร้างความไว้วางใจให้กับลูกค้าได้ ต่อให้ 4 ข้อครบ เขาก็จะไม่โอนเงินให้กับคุณครับ อันนี้ครับ 5 ข้อนี้ก็เหมือนเป็นกำแพงครับที่ปิดกั้นระหว่างคุณในฐานะผู้ขายและลูกค้า ลูกค้าพร้อมจะซื้ออยู่แล้วครับ ขอเพียงแค่คุณทำลายกำแพง เงินเวลาความจำเป็นความเร่งด่วนและความไว้วางใจครับ สินค้าของคุณก็จะเข้าไปอยู่ในตะกร้าของลูกค้าพร้อมจะจ่ายเงินทันทีครับ